จะแว่นเหลี่ยมแว่นกลมมีแป้นหรือไม่มีแป้นเลือกกรอบแว่นยังไงให้ดูดีเข้ากับหน้าคลิปนี้เรามีคำตอบครับอย่าเพิ่งตัดแว่นกันนะครับถ้ายังไม่ดูคลิปนี้ สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Clear Vision ร้านแว่นสยามนะครับผมเชื่อว่าหนึ่งในปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่ต้องการจะตัดแว่นใหม่คือเราจะเลือกกรอบแว่นยังไงให้ดูดีเข้ากับหน้าใช่ไหมครับจะทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมมีแป้นหรือไม่มีแป้นวันนี้ผมแอบเอาความลับของที่ร้านมาบอกครับว่าเวลาเรา train น้องๆพนักงานเรา train น้องๆยังไงเวลาที่ช่วยลูกค้าเลือกกรอบแว่นให้ครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพวันนี้เรามีนางแบบสาวสวยมาด้วยครับผมเชิญเลยครับผม สวัสดีครับอยากให้น้องนิ้งเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับตอนที่ตัดแว่นครั้งที่แล้วหน่อยว่าเลือกกรอบแว่นเนี่ยเลือกยังไงครับ
จริงๆแล้วคราวที่แล้วเนี่ยนิ้งมากับเพื่อนๆประมาณ4-5คนแล้วคือพอนิ้งเลือกเนี่ย คนนู้นก็จะเอ้ยอันนี้ดีคนนี้ก็จะอันนี้ดีแล้วนิ้งก็เลยเลือกไม่ได้อยู่เป็นชั่วโมงอ่ะพี่ไบร์ท
อือหือ โอ้โห
ก็เลย สุดท้ายก็คือเลือกไปแล้วก็แอบรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเลยวันนี้เลยกลับมาอีกครั้ง
คือไม่ได้มีหลักการในการเลือกเลยโอ้โหโอเควันนี้
ไม่มีเลย เชื่อเพื่อนล้วนๆ
อือหือโอเควันนี้เราให้น้องนิ้งเลือกกรอบแว่นมา5ตัวที่น้องเขาชอบนะครับแล้วเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันว่า กรอบตัวไหนเนี่ยเหมาะกับน้องเขาที่สุดหลักการเลือกกรอบแว่นนะครับมีอยู่แค่5ข้อนะครับทุกคนทำตามได้แน่นอนข้อแรกนะครับค่าสายตาค่าสายตาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับในการเลือกกรอบแว่นถ้าคนที่มีสายตาเยอะเกิน400เราจะแนะนำว่าให้เลือกกรอบที่ไม่ใหญ่มาก โดยเฉพาะในเรื่องของความสูงนะครับอย่างตัวที่น้องเขาเลือกมาเราจะสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีขอบทางด้านล่างและความสูงเนี่ยค่อนข้างสูงทีนี้การโชว์เลนส์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับตัวนี้ผมก็อาจจะขออนุญาตตัดออกก่อนตัวแรกเลยนะครับ ข้อที่2นะครับคือสไตล์หรือลุคนะครับต้องบอกก่อนว่าแว่นเนี่ยสามารถบ่งบอกความเป็นตัวตนของเราได้บางคนต้องการจะให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นอาจจะเลือกแว่นทรงเหลี่ยมที่เป็นกรอบโลหะนะครับอย่างที่เราพูดคุยกับน้องนิ้งมาเนี่ยน้องนิ้งอยากจะใส่แว่นตอนที่ถอดคอนแทคเลนส์ใส่แว่นในวันธรรมดาดู casual casual หน่อยนะครับถ้าอย่าง character ของน้องนิ้งนะครับผมอยากจะดึงตัวนี้ออกตัวเนี้ยไม่น่าจะเหมาะกับ character ของน้องนะ
จริงเหรอพี่ไบร์ทจริงๆนิ้งชอบอันนี้มากเลยอ่ะแล้วอันนี้มันต้องเหมาะกับ character แบบไหนเหรอคะ
คือแว่นตัวเนี้ยขอบหนากรอบแว่นเล็กจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างตัวตนมากๆเช่นพวกดีไซเนอร์พวกสาย art art นิดนึงครับผมถ้าอย่างน้องสายหวานเนี่ยไม่น่าเข้านะ
โอเค
โอเค ข้อที่3นะครับคือโครงหน้าจริงๆแล้วถ้าเราลอง search ใน Google หรือ YouTube นะครับเราจะเห็นคนแนะนำมากเลยว่าโครงหน้าเหลี่ยมต้องใส่กลมโครงหน้ากลมต้องใส่เหลี่ยมแต่หลักการง่ายๆนะครับของเราคือถ้าเราเป็นโครงหน้าแบบไหนให้เลือกแว่นที่ตรงกันข้ามกับหน้าของเราเพื่อสร้าง balance อย่างเช่นถ้าเราหน้ากลมให้เราใส่แว่นเหลี่ยมนะครับหน้าเหลี่ยมให้ใส่แว่นกลม นะครับอย่างหน้าน้องนิ้งเนี่ยจะเป็นคนที่หน้ายาวแล้วก็จะมีโหนกแก้มนิดนึงส่วนตัวผมเนี่ยถ้าแนะนำจะให้เลือกแว่นที่ลงมาปิดช่วงโหนกแก้มนิดนึงเพื่อทำให้หน้าดูมี balance และสมดุลมากขึ้นครับ อย่างถ้าให้ผมหยิบออกนะผมจะหยิบ2ตัวนี้ออกครับเพราะว่า2ตัวนี้ค่อนข้างสั้นนะครับตัวนี้จะมีความสูงของตัวนี้สามารถปิดโหนกแก้มได้อยู่ครับ2ตัวนี้เอาออกนะ ข้อที่4นะครับวิธีการเลือกแว่นก็คือเราต้องเลือกไซส์ให้ถูกต้องนะครับเพราะถ้าเราเลือกแว่นที่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยก็ทำให้แว่นหลวมตกได้หรือแว่นที่เล็กจนเกินไปก็จะทำให้บีบศีรษะใส่ยังไงก็ไม่สบายครับวิธีการวัดนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์นิดนึงก็คือ อาจจะเป็นไม้บรรทัดธรรมดาก็ได้นะครับ เราจะวัดจากช่วงขมับ ข้างซ้าย ไปข้างขวานะครับแล้วก็ดูขนาดตีออกมาเป็นมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ช่วงหู นะครับหลังหู จนถึง ตา ปึ๊บ โอเคแล้วก็ตีมาเป็นมิลลิเมตรนะครับ โอเคอย่างของน้องนิ้งเนี่ยความยาวของช่วงขมับขวาซ้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ120มิลนะครับแล้วก็ช่วงขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ142ครับโอเคนะครับพอเราได้ขนาด หน้าของน้องนิ้งแล้วเนี่ยเรามาดูว่าแว่นที่เราเลือกเนี่ย ไซส์ขนาดพอดีหรือเปล่านะครับอย่างแว่นเนี่ยเขาจะมีตัวเลขกำกับอยู่3ตัวเลขนะครับตัวเลขแรกเนี่ยจะเป็นขนาดของหน้าแว่นนะครับตัวเลขที่2จะเป็นขนาดของสะพานจมูกให้เราเอาหน้าแว่นเนี่ยคูณ2เพราะหน้าแว่น2ข้างนะครับแล้วก็บวกกับสะพานจมูกอันนี้จะเป็นไซส์โดยประมาณของตัวแว่นนะครับแล้วก็ขาแว่นนะครับอันนี้จะเป็นตัวเลขสุดท้ายจะเป็นขนาดของความยาวขาแว่นนะครับเราก็สามารถดูความยาวว่าเหมาะสมกับเกี่ยวหูของเราถึงหรือเปล่าความยาวเหมาะสมกับเราหรือเปล่าถ้าสั้นเกินไปก็เกี่ยวหูไม่ถึงหรือถ้ายาวเกินไปเนี่ยจะเกิดการดัดงอจนเกินไปทำให้มันรัดหูทางด้านหลังได้ครับ
แล้วถ้าสมมตินิ้งไปเลือกซื้อแว่นออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันไม่มีขนาดที่ตรงกับหน้านิ้งเป๊ะๆนิ้งต้องทำยังไงอะคะ
จริงๆแล้วไอ้ตัวเลขตรงนี้เราบวกลบได้ประมาณ 5-10 มิลครับผมสบายใจได้
อ่าโอเคค่ะ
โอเค ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับคือเรื่องของสีต้องบอกว่าสีแว่นที่ดีคือสีแว่นที่ขับหน้าของเราครับสีแว่นที่ดีเนี่ยจะต้องไม่ทำให้หน้าเราดูหมองลงหรือจืดลงหรือว่าเด่นไปกว่าหน้าของเราคนเราปกติเนี่ยเวลาเลือกสีแว่นเนี่ยเราจะเลือกสีจากสีผิวกันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเลือกจาก undertone ของเรา undertone เนี่ยแบ่งออกเป็น3 undertone หลักๆนะครับจะเป็น cool tone cool tone เนี่ยจะเหมาะกับแว่นสีเงินสีฟ้าสีเทาหรือเทาเงินหรือสี rose gold ส่วน warm tone นะครับจะเป็นเหมาะกับแว่นสีทองสีแดงสีน้ำตาลหรือสี rose gold ก็ยังได้แล้วก็ neutral เนี่ยจะโชคดีมากๆเลยจะใส่ได้ทุกๆสีเลยครับผม ทีนี้เราจะดูยังไงว่าเราเนี่ยเป็นโทนไหนนะครับ วันนี้ผมมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ ก็คือ 1 ให้เราไปที่ร้านแว่นนะครับแล้วลองเลือกกรอบแว่นที่เป็นสีทองนะครับ สีทองนะไม่ใช่สี rose gold นะครับ เอาแว่นสีทองกับสีเงินมาลองใส่ดู ถ้าเราใส่สีทองแล้วรู้สึกว่าโอเค แสดงว่าเราอยู่ในโทนของ warm tone แต่ถ้าเราใส่สีเงินแล้วโอเค แสดงว่าเราอยู่ใน cool tone แล้วก็ถ้าเราใส่ได้ทั้งสองสี แสดงว่าเราคือ neutral นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งง่าย ๆ เลย ให้เราดูเส้นเลือดตรงข้อมือของเรา ถ้าของเราเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าเราเป็น cool tone
อืม
ถ้าเป็นสีเขียวคือ warm tone แต่ถ้าเป็นสีผสมหรือว่าเลือกไม่ถูกเป็นสีอะไรดี อันนี้คือ neutral ครับผม
อ่า
อย่างน้องนิ้งเนี่ยเท่าที่เราดูก็คือเป็น cool tone แน่ๆแหละ สี rose gold เนี่ยสามารถไปได้กับ cool tone และ warm tone ครับผมน้องนิ้งลองใส่ดูก็ได้น่าจะสว่างขึ้นมาเลย
ได้ค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย
เสร็จแล้วหน้าดูไบขึ้นเนาะ
หน้าสว่างขึ้นเลยครับ สุดท้ายนะครับ จริงๆ แล้วการเลือกแว่นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนอกเหนือจาก 5 ข้อที่เราให้ไปเนี่ยคือการเลือกแว่นที่เราใส่แล้วมั่นใจครับ ถ้าเราใส่แว่นอะไรแล้วที่เรามั่นใจเนี่ยทุกอย่างก็สวยหมดแหละครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆ คนไหนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ